สวัสดีครับผมเคนจาก channel Ken Bluesman นะครับวันนี้นะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่ง หกสี่นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมพัทยาสายสองนะครับผมในตอนกลางคืนนะขณะนี้เวลาสี่ทุ่มนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่แยกพระตำหนักนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าบริเวณที่เราไปเนี่ยสายสองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเราดูกันครับผม โอเครอไฟแดงก่อน ตอนนี้นะครับผมทางรัฐบาลมีมาตรการนะครับให้ร้านนวดร้านอาหารนะครับผมสามารถเปิดได้ถึงห้าทุ่มนะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้นะครับในการที่จะเปิดร้านพวกนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มีบางร้านนะครับได้เริ่มเปิดร้านนะครับพวกเช่นร้านนวดครับได้เริ่มเปิดแล้วนะครับตอนนี้ครับมีคำสั่งปิดโรงแรมและสถานที่ท่องเที่ยวในพัทยาและชลบุรีนะครับผม วันนี้นะครับผมในชลบุรีนะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งรายนะครับตอนนี้เราอยู่ช่วงสายสองก่อนถึง Walking Street นะครับผม เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมบริเวณฝั่งซ้ายมือของผมนะครับผมจะเป็นโซนของพวกโรงแรมนะครับผม แล้วก็จะเป็น ร้านสะดวกซื้อนะครับผมก็ยังปิดอยู่นะครับ
การออกประกาศของจังหวัดชลบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกสี่ ที่มีมติสั่งปิดโรงแรมหรือสถานประกอบการในลักษณะคล้ายโรงแรม และปิดสถานที่ท่องเที่ยวทั้งของราชการและเอกชนในจังหวัดชลบุรี เป็นการชั่วคราวจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ทั้งที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ของจังหวัดชลบุรีมียอดผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ ต่อเนื่องติดต่อกันมาเป็นเวลา หก วันแรก ตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหก สี่ เพราะว่าเกิดขึ้นจากการเรียกร้องของ แปด องค์กร ซึ่งประกอบไปด้วยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวชลบุรี สมาคมนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวเมืองพัทยา สมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก สมาคมแหล่งท่องเที่ยวชลบุรี สมาคมสปา และเวลเนสภาคตะวันออก ชมรมร้านอาหารเมืองพัทยา ได้ยื่นหนังสือเพื่อให้ผู้ประกอบการได้รับสิทธิ์ในการรับเงินชดเชยค่าแรง เพื่อช่วยเหลือลูกจ้างในสถานประกอบการ ให้ชะลอการเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดชลบุรี การที่ผู้ประกอบการปิดกิจการเองโดยที่รัฐไม่ได้มีคำสั่ง พนักงานจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการชดเชย ขณะที่ธุรกิจโรงแรมไม่สามารถแบกรับค่าจ้างแรงงานพนักงานได้ เนื่องจากที่ผ่านมาพัทยามีนักท่องเที่ยวเป็นศูนย์ นับจากการเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนัก และก่อนหน้านี้ธุรกิจโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวในพัทยามีการปิดกิจการไปแล้วอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับคนที่ตกงานมีการเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นจำนวนมาก การเรียกร้องให้รัฐสั่งปิดโรงแรมจะทำให้พนักงานของธุรกิจโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวได้รับเงินชดเชยจากการว่างงานจากเหตุสุดวิสัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือนแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และอยู่ในระบบประกันสังคมจะได้รับเงินเยียวยาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา สอง เดือน ธุรกิจหลักของเมืองพัทยาก็คือการท่องเที่ยว และเชื่อว่าถ้าเกิดการควบคุมการแพร่ระบาดเป็นไปได้ดี ควบคุมได้นักท่องเที่ยวก็จะกลับมาและมีรายได้การท่องเที่ยวปีละกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท
หน้านี้เป็นแยกไฟแดง Walking Street ครับผมถ้าเลี้ยวซ้ายนี่จะไป Walking Street ครับก็คือ แยกไฟแดงนะครับตรงนี้นะ ก็จะมีร้านเคบับนะครับร้านอาหารนะครับอ่าอิสตันบูลเคบับนะครับก็จะเปิดอยู่นะครับ และสังเกตได้ครับตรงข้างหน้าบริเวณตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับจะมีร้านนวดครับเปิดอยู่หนึ่งร้านนะ แสดงว่า ผู้ประกอบการร้านนวดนะครับก็อยากกลับมาเปิดนะครับ ก็มีพนักงานเต็มร้านเลยเนาะ ทางด้านซ้ายมือผมนะครับผมบุ้งระฟ้าสายสองนะครับก็ยังเปิดร้านอยู่นะครับผม ในส่วนของโรงแรมก็อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่แรกนะครับว่าปิดครับปิดทุกโรงแรมแต่ร้านนวดก็ยังเปิดนะครับเปิดให้บริการแต่ว่าผู้ใช้บริการก็ยังมีน้อยคนเหลือเกินนะฮะมีน้อยคนหรือแทบจะไม่มีเลยดีกว่าครับ มีคนหนึ่งงานเต็มเลย ซบเซามากนะครับผมพูดเลย เอ่อนี่ขนาดรัฐบาลยอมให้เปิดร้านร้านนวดแล้วก็ ร้านอาหารนะขยายเวลาถึงห้าทุ่มนะครับก็ยังเงียบเหงาเหมือนเดิมครับ สายสองบอกได้เลยว่าเงียบกริบเลยครับผมไฟปิดหมดเลยนะ ตอนนี้ก็คือไม่มีไฟซ้ายขวานะครับมีแต่ไฟของแค่ไฟแดงที่มีแสงไฟนะฮะซ้ายและขวามือของผมเนี่ยจะเงียบมากเลยครับจะไม่มีไฟเลยครับน้อยมาก ทางซ้ายมือนะครับผมจะเป็นทิปพลาซ่านะครับผม ตรงนี้จะเป็นแบบว่าศูนย์อาหารหรือว่าเป็นร้านอาหารก็เงียบนะครับผมก็มีผู้ใช้บริการ หนึ่งถึงสอง คนเองนะครับ ผับบาร์นี่ไม่ต้องพูดครับผมปิดทุกร้านครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม The Bay View พัทยานะครับก็ปิดเหมือนกันครับผม แยกไฟแดงแล้ว ตรงนี้คือแยกไฟแดงที่เป็นแยกไฟแดงของเซ็นทรัลพัทยาบีชนะครับผมตรงนี้นะ มันแบบว่า
มันมืดมาก
มันมืดมากครับผมมันมืดมากร้านนวดที่มีป้ายก็ยังไม่เปิดนะครับไม่เปิดให้บริการนะครับผม
แล้ววันที่หนึ่งเขาก็คงกลับมาเปิดกันนะคะ
ใช่ครับ ผู้คนก็เงียบเหงามากนะครับผมสายสองนะฮะ ร้านนวดบางร้านซึ่งขึ้นป้ายว่า for sale เลยนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะฮะโอ้นี่ไงครับตึกนี้ให้เช่าครับผมร้านนวดอยู่ไม่ได้นะครับเนี่ยปิดนานเกินนะฮะ
สว่างมาก
มีคอมเมนต์หนึ่งใน YouTube นะครับของของช่องเรานะครับ มีท่านหนึ่งมาพูดว่าสมัยก่อนตอนที่มีนักท่องเที่ยวเกาหลีจีนนะฮะนวดกันแทบไม่ไหวไม่ไหวกับลูกค้าเยอะมากลูกค้าถึงยอมรอต่อคิวเลยนะฮะที่ผมเห็นตอนนี้คือว่า ร้านนวดนะครับผม บางร้านเนี่ยครับถึงกับขึ้นป้ายว่าให้เช่าขายเลยนะฮะ ซึ่งมันก็สะท้อนเห็นว่าร้านนวดได้รับผลกระทบเยอะจริงๆนะครับ ขวามือผมคือเซ็นทริกซีนะครับผมเป็นคอนโดนะก็จะเงียบมากเลยครับผม สายสองนี่คือโอ้โหเงียบเงียบกว่าชายหาดอีกเนาะสองนี่คือแบบว่ามืดตึ๊บเลยครับเหมือนกับว่าที่นี่ไม่มีคนอยู่เลยฮะ มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับยังออกมาให้บริการกันอยู่นะครับทำงานกันเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันนะครับ ตั้งแต่ขับมาครับแบบร้านปิดทุกร้านเลยนะฮะ ปิดแบบว่าเมืองร้างเลยครับตรงนี้ฮะ ครับผมตรงนี้คือสยามและสยามนะฮะเป็น hotel นะก็ปิดเหมือนกัน ทางซ้ายมือของผมนะ เอ่ออาบอบนวดยังปิดนะครับผมซ้ายมือนี่ฮะอาบนวดก็ปิดหมดเลยนะฮะร้านขายยาก็ปิดนะฮะ แล้วก็มีตรงนี้ครับผมเป็นซีฟู้ดจีนกวางตุ้งนะครับผม ตรงนี้นะฮะเปิดไฟสว่าง ร้านอาหารเปิดให้บริการนะฮะถึงห้าทุ่มนะฮะวันนี้เราขับมาจนถึงเกือบพัทยาเหนือแล้วนะเนี่ยสายสองพัทยาเหนือเนี่ยดูครับ เพิ่งจะเห็นไฟเพิ่งจะเห็นร้านนวดนะครับผม เพิ่งเปิดก็จะมีแสงไฟนะฮะแต่ถ้าไม่เปิดก็จะเงียบแบบลักษณะข้างหน้าอย่างเงี้ยฮะเงียบอย่างนี้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Terminal เอ็ด นะครับผมตรงพัทยาเหนือแล้วนะครับ ก็คือสุดสายสองเรียบร้อยนะครับ อ่าตอนนี้ถึงน่าจะถึงโรงแรมดุสิตธานีนะฮะ ก็นะครับผม จากที่เมื่อสักครู่นี้ครับเราขับจากพัทยานะครับจากพัทยาใต้
สายสอง
แยกพระตำหนักนะครับ มาจนถึง พัทยาเหนือนะของสายสองครับ Terminal Twenty One นะครับผมก็จะเห็นนะครับว่า ตรงช่วงบริเวณแยกพระตำหนักนะครับจนถึงพัทยาเหนือเนี่ยครับจะมีไฟขึ้นมาก็ตรงช่วงพัทยาเหนือนะครับผมสายสองพัทยาเหนือนะฮะจะมีไฟขึ้นมาคือร้านอาหารครับเปิดประมาณหนึ่งถึงสองร้านนึงครับเปิดน้อยมากครับนับร้านได้เลยท่านใดที่อยากให้เราไปถ่ายที่อื่นนะครับผม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็นะครับวัคซีนมีแผนจะเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผม ก็ขอให้ วัคซีนนี้ใช้งานได้ดีกับบุคลากรทางแพทย์ก่อนนะครับผมแล้วประชาชนจะได้มั่นใจนะครับว่าวัคซีน covid19 ที่ที่ได้รับเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงครับใช้งานได้จริงครับ ส่วนวันนี้นะครับผม พัทยาสายสองก็จบลงนะครับ ใครที่ชอบคลิปของเรานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมเคนจาก Channel คิวแมนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ